จอง ผม พุ่มแล้ว โอเคทั้งหมดเท่าไหร่คะ
Okay, for you 800.
เรียกได้ว่าค่ะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่แฟนคลับเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยเมื่อยูทูบเบอร์ชื่อดังค่ะอย่างพี่จองแล้วก็คัลแลนได้ไปเที่ยวที่เกาะปันหยีค่ะแต่ว่าพฤติกรรมของคนในเกาะที่หลายๆคนมองว่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวหรือไม่ทั้งราคาค่าเรือที่แพงเกินไปรวมถึงสินค้าต่างๆในเกาะจนเกิดเป็นกระแสดราม่าค่ะว่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวถึงขนาดที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ควรปล่อยให้เกาะร้างไปเลยหรือไม่เพราะทั้งคู่พี่จองแล้วก็คัลแลนเนี่ยตั้งใจจะส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยแต่กลับต้องไปเจอพฤติกรรมแบบนี้ทำให้หลายคนไม่พอใจเป็นอย่างมากแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย ซึ่งที่มันเป็นดราม่าในคลิปดังกล่าวเนี่ยมันมีทั้งคนที่เข้ามาวิจารณ์เรื่องของเรือที่เหมาลำข้ามไปเกาะ 1,000 บาทและร้านเครื่องประดับที่ดูราคาแพงเกินจริงหรือไม่อย่างเปลือกหอยมุก 500 บาทสร้อยข้อมือ 300 บาทแต่พอทางด้านพี่จองค่ะขอลดราคากับทางด้านเจ้าของร้านเจ้าของร้านกลับให้ของเพิ่ม1ชิ้นนั่นก็คือกำไรข้อมือแทนที่จะทอนเงินให้จนเกิดกระแสดราม่าอย่างหนักเลยสำหรับคลิปนี้ล่าสุดค่ะทางด้านนายประสิทธิ์เหมินรองนายกอบต.เกาะปันหยีจังหวัดพังงาได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวโดยเขาค่ะบอกว่าค่าเรือโดยสารที่คัลแลนแล้วก็พี่จองเช่าแบบเหมาลำไปเที่ยวเกาะปันหยีราคา 1,000 บาทเนี่ยถือว่าไม่แพงนะเพราะใช้เวลาในการเดินทางตามเส้นทางเกือบครึ่งชั่วโมงและเมื่อเรือไปส่งทั้งสองหนุ่มถึงเกาะปันหยีแล้วต้องตีเรือกลับมายังฝั่งและกลับไปรับอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้นราคานี้ไม่ได้ถือว่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวและโกงราคานักท่องเที่ยวแต่อย่างใดเพราะราคากลางที่รัฐกำหนดจากฝั่งไปเกาะปันหยีอยู่ที่ 1,000 บาทซึ่งตนที่เป็นคนเกาะปันหยีใช้บริการในราคานี้เหมือนกันอยู่ที่ 900 ถึง 1,000 บาทเช่นกันส่วนประเด็นการซื้อขายสินค้าที่อยู่บนเกาะปันหยีที่2หนุ่มไปซื้อสร้อยข้อมือที่ทำจากเปลือกหอย2เส้น800 บาทไม่ทอนคิดราคา 1,000 บาทโดยแถมไปอีก1เส้นนายประสิทธิ์ค่ะกล่าวว่าเรื่องนี้ตนในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชนเกาะได้สอบถามไปยังแม่ค้าคนดังกล่าวแล้วเพราะไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายกับเกาะปันหยีที่เราทำการท่องเที่ยวมาเกือบ70 ปีซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจะมาพังพินาศเพราะเรื่องเพียงวินาทีเดียวไม่ได้ทุกคนบนเกาะปันหยีรู้ดีว่าจะต้องดูแลนักท่องเที่ยวอย่างไรการซื้อขายสร้อยข้อมือกันนั้นเท่าที่สอบถามจากแม่ค้าคนดังกล่าวทราบว่ามีการตกลงราคาสร้อยข้อมือที่เป็นเปลือกหอย300 บาทและเปลือกหอยมุก500 บาทรวมเป็นเงิน800 บาทซึ่งป้าที่เป็นแม่ค้าบอกว่าทางยูทูบเบอร์ทั้งสองอยากจะได้ของแถมขอของแถมหน่อยได้ไหมป้าคนขายเลยบอกว่าจะแถมสร้อยข้อมือราคา300 บาทให้เป็นพิเศษซึ่งราคารวมอยู่ที่ 1,100 บาทแต่ว่าป้าเนี่ยขอคิด 1,000 บาทไม่ใช่เป็นการยัดเยียดขายแต่อย่างใดแต่เขาอยากจะได้ของแถมจึงได้มีการพูดคุยกันจึงอยากจะทำความเข้าใจในจุดนี้ด้วยส่วนกรณีที่โซเชียลค่ะได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงที่พักและก็อาหารที่ให้บริการบนเกาะปันหยีนั้นรองนายกอบต.เกาะปันหยีได้บอกว่าราคาสินค้าในเมืองขายเท่าไหร่ที่เกาะปันหยีก็ขายราคาเท่านั้นไม่ได้บวกเพิ่มแต่อย่างใดราคาอาหารการกินราคาไม่ได้สูงจากในเมืองมากนัก ส่วนกรณีที่โซเชียลได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงที่พักและก็อาหารที่ให้บริการบนเกาะนั้น รองนายกอบตเกาะปันหยีกล่าวว่า ราคาสินค้าในเมืองขายเท่าไหร่ที่เกาะปันหยีก็ขายราคาเท่านั้น ไม่ได้บวกเพิ่มแต่อย่างใด ราคาอาหารการกินราคาไม่ได้สูงจากในเมืองมากนัก เพราะเราต้องใช้เรือในการขนส่ง เช่นกะเพราไก่ราคา 60 บาท ไม่ได้แพงจากในเมือง ส่วนเรื่องที่พักนั้นมีไม่กี่ที่ ด้านรองนายกอบตเกาะปันหยีค่ะยังกล่าวต่ออีกว่าชาวเกาะปันหยีเนี่ยพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเมื่อเกิดเรื่องขึ้นมาในโซเชียลมีเดีย การด่าทอชาวเกาะปันหยีต่างๆนานาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราชาวเกาะปันหยีไม่อยากจะแก้ตัว แต่เหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนที่พวกเราจะต้องช่วยกันดูแล และจะต้องทบทวนปรับปรุงแก้ไขอย่างไรที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในโซเชียลขึ้นอีก พร้อมบอกเขาว่าไม่ได้แก้ตัวและแก้ต่างในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในสภาพความเป็นจริงจะต้องให้ความยุติธรรมกับพวกเราชาวเกาะปันหยีด้วย ว่าเราไม่ได้โกงราคา ไปสอบถามราคากับเจ้าตัวได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าค่ะแม้ทางด้านรองนายกอบตเกาะปันหยีจะออกมาพูด แล้วก็ออกมาให้เคลียร์ในชัดในเรื่องนี้แล้ว แต่เรื่องราวดังกล่าวก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์